เป็นอีกหนึ่งคู่รักนะคะที่คบหาดูใจกันมานานแล้วสำหรับบุ๋มปนัดดากับหวานใจนอกวงการก๊อฟอาทิตย์นะคะโดยเราจะได้เห็นโมเมนต์หวานๆของพวกเขาอยู่ผ่านทางอินสตาแกรมทั้งคู่กำลังจะมีข่าวดีจะมีการจดทะเบียนสมรสเร็วๆนี้แต่ไม่มีงานแต่งที่ผ่านมาจะมีโมเมนต์สายเปย์จากหนุ่มก๊อตไม่ว่าจะเป็นที่ดินจังหวัดภูเก็ตที่ดินจังหวัดปราจีนบุรีและก็ปีนี้นะคะก็ให้รถ BM ให้กับบุ๋มปนัดดาด้วยซึ่งหนุ่มก๊อตก็ได้ถอยรถ BM หรูป้ายแดงมาให้บุ๋มพร้อมโอนเป็นชื่อบุ๋มเป็นที่เรียบร้อยเดินเรื่องนี้ให้เป็นของขวัญเนื่องในโอกาสอะไรสาวบุ๋มบอกว่าไม่รู้เลยคืออยู่ๆเขาก็มาเรียกให้ไปที่หลังบ้านแล้วก็บอกว่าให้เราก็งงว่าเนื่องในโอกาสอะไรแต่ว่าปีนี้เขายังไม่ได้ให้ของขวัญอะไรเราวันเกิดก็ไม่ได้ให้อะไรครั้งนี้ก็โอนเป็นชื่อเราเรียบร้อยคิดว่าที่เขาซื้อรถให้เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยบ่นกับเขาว่าไม่มีรถขับเล่นเลยคือปกติไปไหนเราก็จะมีคนขับรถให้เขาก็ไม่ได้บอกว่าจะซื้อให้นะเขาก็แค่รับฟังเงียบๆจนเมื่อวันก่อนเขาก็ซื้อรถมาให้เขาเป็นคนที่ใส่ใจกับคำพูดเรามากแต่เขาก็ไม่เคยสัญญาว่าจะซื้อให้นะ